สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่คิชิ KAITO อย่างเช่นเคยและใน part นี้ครับเราจะมาเปิดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์ใน leg แรกกันครับผมนี่ครับถ้าย้อนกลับไปนะครับผมใน group stage นะครับผมเชลซีเนี่ยมีสิทธิ์จะเจอทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกและ1ทีมครับมีสิทธิ์จะเจอทางด้านของเอซีมิลานนะครับผมและก็รวมถึงบาร์เซโลนานะครับผมอาร์เบียไลป์ซิกนะซึ่งตอนที่เราพูดกันเล่นนะครับผมว่าเฮ้ยถ้าอยากจะเจอเนี่ยขอเถอะไม่อาร์บีไลป์ซิกก็เอซีมิลาน แต่อย่าไปทะลึ่งเจอบาร์เซโลนาอย่าไปทะลึ่งเจอพวกบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเพราะว่ามันจะเหนื่อยและเราจะเจอกับเอซีมิลานครับผมยาฮู ผมดีใจมากที่ผมไม่ต้องเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับผม <laughs> แล้วก็มาไล่ให้ดูครับทั้งหมด 16 ทีมมีใครเจอกับใครกันบ้างครับผมเริ่มต้นที่แอตเลติโกมาดริดครับเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมเป็นศึกหนักเลยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจออาร์เซนอลครับโอลิมปิกมาร์เซย์เจอยูเวนตุสนะครับผมเชลซีเจอเอซีมิลานโรม่าเจอลิเวอร์พูลครับปารีสบาร์เซโลนาโอ้โหมึงเจอกันอีกแล้วเหรอคู่นี้นะครับผมแอตแลนตาแมนยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดกินหมูที่อาร์เบียไลป์ซิกนะครับผมและแน่นอนครับใน part นี้เราจะบุกหน้าเดินต่อไปครับกับการเจอกับเลสเตอร์และหลังจากเจอเลสเตอร์เราจะเจอกับเอซีมิลานและหลังจากเอซีมิลานผมจะพา KAITO ไปล้างแค้นแมนยูเพราะว่านัดที่แล้วกับการเจอแมนยูถ้าย้อนกลับไปราวๆ2 เดือนครับนัดที่เราแพ้แมนยู 3-1 คือวันที่ KAITO เจ็บยาวครับ1 เดือนดู11ตัวจริงของเลสเตอร์คร่าวๆครับทุกคนก็เลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนี่ยโอ้โหนักเตะก็ถือว่าผลัดเปลี่ยนไปเยอะนะครับ แล้วเมสันเมาส์เป็นกลางรุกคือผมบอกเลยว่าเลสเตอร์ชุดนี้ไม่ธรรมดานะ แต่เอาล่ะผมคิดว่าเชลซีน่าจะผ่านได้หรือเปล่ามันคงไม่ยากเกินไปเพราะว่าเราต้องเก็บแรงเอาล่ะทุกคนเกมนี้เราอาจจะต้องเก็บแรงเพื่อว่าจะไปลุยกับเอซีมิลานในเกมถัดไปทุกคน let's go และเกมกับเลสเตอร์ผลออกมาเป็น 2-1 โอ้โห เฉือนแบบเฉือนเฉือนบางๆทุกคนแล้วก็เปิดหัวด้วย KAITO อีกแล้วใน part ที่แล้วเนี่ย KAITO นะครับผม comeback กลับมาด้วยใบหน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะกลับมาเด็กอีกหนึ่งครั้งแต่ว่ามันมีเคราไงแล้วก็ช่องแชทบอกว่าเป็นเด็กไว้เครา <laughs> ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาเคราออกให้น้องดูซิว่าหน้ามันจะเป็นยังไงบ้าง ผมว่าโกนเคราออกก็ดีนะแล้วก็ในส่วนของสีรองเท้าเนี่ยเราใช้มาราวๆหลายเดือนแล้วนะก่อนที่เราจะเจ็บอีกผมว่าเราถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วเดี๋ยวเราใช้แบรนด์นี้ดีกว่าเนี่ยเป็น Made in Japan นะเรียกว่าสนับสนุนคนญี่ปุ่นกันหน่อยแต่ว่ามันมีแค่3สีเองอะเฮ้ยอันนี้ขาวขาวก็เข้าอยู่แต่ว่าดำ ดำก็พอได้ ขาวหรือดำนี่ถ้าขาวผมว่าเข้ากว่านะแต่ว่าผมเอาขาวก่อนดีกว่านะครับผม <laughs> จะได้ไม่ดูเคอะเขินจนเกินไปอ่ะเอาล่ะวันนี้เราใส่รองเท้าจากบ้านเกิดครับและวันนี้เราจะลงเล่นกับเอซีมิลานในเกมเหย้าก่อนครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ Let's go แล้ววันนี้นะครับผมเชลซีลงชุดเต็มชุดใหญ่เลยครับผม เอาละครับผมมา เกมวันนี้ถือว่าน่าสนใจครับเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเชลซีเนี่ยถือว่าสตาร์ทยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ไม่ดีนะถ้าทุกคนย้อนกลับไปใน part ที่ 2 หรือ part ที่ 3 ของเชลซีครับเราจะเจอยูเวนตุสในเกมแรกและเราโดนถล่มไป 4-1 ในรอบแบ่งกลุ่มแต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะปรับสภาพได้ดีมากขึ้นและ ตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากครับ และก็เดินลงสนามเรียบร้อยครับคิโยชิไคโตะกับเพื่อนพ้องครับ 8.5 เรตติ้งความคาดหวังจากแฟรงค์แลมพาร์ดครับทุกคนและก็จ่ายบอลสำเร็จ 15 ครั้งโอ้โห และเกมจะเริ่มจากวิตอร์ซิมเฮนครับจากเจ้าบ้านของเชลซีก่อนอะไรครับเอซีมิลานขึ้นมาสวยครับเลอาชิงกับยูเลียนอาวาเรสและช่องนี้เลอาหลุดมาสวยเปิดโอ้โหเลอาน่าจะยิงเองโอ้โห และจังหวะนี้ไคโตะฉีกเข้าด้านในไคโตะส่งอ้อมให้โอซิเพนแล้วสวยมากโอซิเพนแตะหนึ่งแล้วโอซิเพนกดโอ้โห ถือว่าไคโตะ killer pass แบบเดือดมากครับลูกนี้ส่งให้โอซิเพนที่เรียกว่าเป็นการจ่ายอ้อมที่แบบ กองหลังได้เพียงแค่แบบมองเท่านั้นเลยครับโอ้โห เอาเรื่องเหลือเกินครับจ่ายลูกนี้คือเฉียบจัดครับโอซิเมน ได้ยิงแบบสวยๆเลย และ 1-0 เลยครับผมเป็นการชิงเล่นหลังลายนะครับแล้วก็ คนที่พลาดเนี่ยจะเรียกว่าพลาดก็ไม่ได้เต็มปากนะโตโมรี่ครับเพราะว่าโอ้โหโดนแทงอย่างนี้เป็นใครใครก็หลังหักเลยครับ เปเอาบาเรร่าเปิดไม่ดีครับและขอบอลชิงครับวันนี้เราต้องขอบอลให้ได้เยอะที่สุดครับฝากมาโอซิเมนแล้วมาด้านขวาโอซิเมนจังหวะนี้มาแล้ววนโอ้โหวนหนีแล้วไคโตะสวยๆแล้วไคโตะมุดไปแล้วเปิดย้อนกลับมาตรงกลางโอซิเมนส่งต่อแล้วยิงติดบล็อกไม้แม่ยอง แล้วเปิดขึ้นมาเอาไม่ดีแล้วมาที่ไคโตะไคโตะซ้ายรอช่องนี้แล้วอ้อมมากองซาเวสยิงแล้วโดนเซฟจากไม้แม่ยอง แล้วยูเรนอาวาเรสฝากเข้ามาเตโอเรเดสเปิดครอสเข้ามาแล้วมงโอ้โหโดนลาเฟลเรอัลครับโอ้โหเต็มๆเลยเชลซีลูกนี้ต้องชมเอซีมิลานครับเขาฝากขึ้นมาดีแล้วเชลซีครับเริ่มต้นจากความผิดพลาดของฟองเคซิเย่แดนกลางครับ แล้วลูกนี้ถือว่าเปิดได้เฉียบมากเอรองเดสรวมถึงคนที่ขึ้นครับเอแดมิลิเตาคือพลาดแบบ 100% เพราะว่าอยู่ด้านหลังครับทุกคน อาราโกฝากมาที่ไคโตะแล้วไคโตะพลิกมาแล้วไคโตะเห็นด้านล่างรออยู่เป็นกองซาเวสเอ้าขึ้นมาด้วยชิเวลและจังหวะนี้กองซาเวสส่งออกมาด้านข้างโอซิเมนวนเข้ามาแล้วไคโตะซ้ายโอ้โหบอลมัน คือมันพันแข้งพันขาจริงๆครับมันไม่ได้เข้าแบบจังหวะยิงแบบเต็มร้อยครับโอ้โหต้องมานั่งปั้นนั่งแต่งกันต่อ เดโอดองเดสโดนบีบ2จากริสเจมแล้วไคโตะเอาสวนกลับมาจังหวะนี้เราวิ่งเต็มเต็มแล้วโอซิเมนขึ้นมาไคโตะไปแล้วมาด้านข้างครับไคโตะตัดเข้าด้านในไคโตะช่องนี้เห็นโอซิเมนหลุดไปส่งไปให้โอซิเมนสวยๆแล้วโอซิเมนกดแล้วโอ้โหชนคานแบบโอ้โหสนั่น โอ้โหถือว่ากดแบบเอามันเลยโอซิมเฮนเมื่อกี้โอ้โห89 นาทีครับโอ้ตอนนี้ 1-1 แบบตึงๆครับบูโน่ เฟอร์นันเดส เปิดแทงเข้ามาแล้วอ้อมหลังกลับมาอัลวาเรสแล้วอู้จะหักข้อแล้วยังได้อยู่ไคโตสวนกลับจังหวะนี้2 นาทีได้อยู่ครับไคโตไปแล้วเคียวชิไคโตหลุดขึ้นมาแล้วเปิดเข้าด้านในโอ้โห และยังได้อยู่ที่โอซิเมนโอซิเมนไม่ผ่านโตโมรี่แล้วโบวันนี้เหมือนโดนเก็บใส่กระเป๋าครับโอ้โหคือวันนี้โตโมรี่เล่นดีมากครับเอาโอซิเมนหายไปเลยครับ จังหวะออกมาเชื่อมด้านข้างโอซิเมนก็โดนโตโมรี่ประกบอยู่ด้านในก็โดนประกบครับมีจังหวะเดียวแหละที่ชนะก็คือจังหวะที่เราแทงอ้อมให้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือทำอะไรไม่ได้แล้วโอซิเมน อะไรเกมหน้าเราอาจจะได้เห็นเราตาโรมาติเนสหรือเปล่าครับอะไรครับผมสกอร์เสมอ 1-1 ถามว่าแย่ไหมก็คงไม่แย่เท่าไหร่ครับเพราะเราไม่ได้แพ้แต่ว่าไม่ได้เปรียบนะกับการเสมอ 1-1 และเล่นในบ้านของเราเดี๋ยวในนัดต่อไปกับแมนยูผมจะลองเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเล็กน้อยแล้วกันทุกคนผมจะใส่เป็นมิซูโนะเหมือนเดิมแต่ว่าผมจะใส่เป็นสีดำนะครับแล้วก็ใส่เป็นถุงเท้าสั้นครับอยากจะเป็นแบบสาย assist ดูบ้างนะอยากลองดูครับเป็นนิวแจ็คกิริชอะไรครับผมทุกคนเดินหน้าต่อไปครับเกมหนักต่อไปนะไม่ได้มีแค่เอซีมิลานกับการเจอแมนยูอีกต่อไปครับทุกคน11ตัวจริงของแมนยูวันนี้ก็คล้ายๆเดิมเลยคงแต่ว่าแบ็คขวาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นดาโลและก็อู้แมนยูเสริมกองหลังเข้ามาใหม่ถือว่าดีจัด เพราะว่าผู้รักษาประตูเนี่ยโอเคยังเป็นคนเดิมแต่ว่ากองหลังเป็นมาชินี่กับซาลิซูครับไม่ขี้เรนะกวาดิโอไปเล่นแบ็คซ้ายส่วนดาโลเล่นแบ็คขวาครับทุกคนคาเซมิโร่คู่เดปอลแรดฟอร์ดปาลาซิออสและก็แอนโทนีรวมถึงคาบาวหน้าเป้าวันนี้ผมต้อง 1-1 กับกวาดิโอนครับทุกคนโอ้โห วันนี้ครับไคโตบอกเลยว่างานหนักแน่ๆครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคือตามตำแหน่งที่เราเจอนะคือการตัวต่อตัวกับจอสโก้กวาดิโอนครับทุกคน ซึ่งบอกได้เลยว่า งานหนักครับจากเกมแรกครับทุกคนในบ้านของเชลซีแซมฟอร์ดบริดจ์นะเราแพ้มา 3-1 และเสียไคโตะไปด้วยครับแต่วันนี้เนี่ยไคโตะกลับมาฟิต พร้อม 100% ที่บ้านของแมนยูไนเต็ดครับทุกคน และเกมจะเริ่มต้นจากฝั่งผู้มาเยือนเชลซีก่อนครับวันนี้ไคโตะมาในสไตล์แบบถุงเท้าสั้นครับทุกคนไคโตะฝากเข้าด้านในในจังหวะนี้อ้อมแล้วเอาแต่โอซิมเฮนโอ้โหในเกมที่แล้วโอซิมเฮนก็ดูฟอร์มไม่ดีครับวันนี้ถ้าไม่ดีเนี่ยมีเลาตาโรมาติเนสอยู่นะครับเนี่ยโอ้ได้จังหวะนี้โอซิเมนฝากมาสวยๆที่ไคโตะไคโตะเข้าซ้ายแล้วไคโตะปั่นจังหวะนี้โอ้คาสติลโอ้โหรู้สึกว่าพุ่งสวยมาก แล้วฝนตกโปรยปลายครับเตะมุมอีกครั้งของไคโตะเปิดครอสเข้ามาตรงกลางแล้วมงที่อาราวโคโอ้โหลูกนี้ถือว่านัดกันมา เปิดครอสสู่เสาสองแบบเฉียบๆแล้วเป็นโรนัลอาราโคครับขึ้นเทคแบบเต็มใบ เปิดแม่นๆครับทุกคนแล้วก็โหม่งแบบเฉียบๆครับเป็น 1-0 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วเปิดดีมากครับเปิดไปโอ้โหราวๆกลางๆทุกคนแต่ว่าลูกนี้ต้องชมเทคนิคของการโหม่งอาราโคนะเป็นการแย่งโหม่งที่เฉียบมากครับอยู่ด้านหลังก็จริงแต่ว่าเทคตัวสูงกว่าทางด้านของคราบาวแล้วก็ซาลิซูนะแล้วก็หม่งเข้ามุมได้สวยมากกลายเป็น 1-0 เลยครับผมจากฝั่งเชลซีแรดฟอร์ดเจอเสียบจาก KAITO ไม่ฟาว KAITO ม้วนออกมาแล้วหูดูสเต็ป KAITO ครับเอาเรื่อง KAITO เลี้ยงเข้ามาด้านใน KAITO รอเพื่อนเติมแล้ว KAITO ไม่รู้จะให้ใครครับโอ้โหแล้วเข้ามาตรงกลางเคซิเย่มงแล้วเช็ดต่อมาแล้วถึงด้านขวาเติมไปแล้วสวยๆครับฝากมาที่เจมมาที่ KAITO ซ้ายจังหวะนี้ปันโนติดคาสเตียวอีกแล้วครับโอ้โหแล้วเปิดครับ KAITO เปิดเข้าไปตรงนั้นอีกแล้วแล้วมงโอ้โหภาพเดิมๆแต่ว่าเป็นมิลิเตาครับโอ้โหแล้ว KAITO เปิดอีกครั้งหนึ่งไปเสาสองครับกวาดิโอมงมาได้จังหวะที่2กองซาเวสมงแล้วเบาเข้ามือคาสติลไปเรียบร้อย มิลิเตาแล้วฟองคาจิเย่เห็นเราขอจากด้านขวาจังหวะนี้วิ่งออกแล้วโอซิเมนขวามาที่ KAITO ชิ่งขึ้นไปริเจมมาแล้ว KAITO จังหวะนี้ KAITO แตะเข้าด้านใน KAITO บังอยู่ KAITO หมุนกลับไปครับที่ฟองคาจิเย่ออกไปด้านข้างครับริเจม เปิดเข้ามาแล้วสวยๆที่กองซาเวสโอ้โห แมนยู นี่ครับย้อนให้ดูครับเมื่อกี้ไม่มีไฮไลท์ครับแมนยูยืนหลวมไปหน่อยครับและโดนยิงจากเชลซีโอ้โหถือว่ากองซาเวสสอดไปสวยมากๆครับ และมาในนาทีบาปด้วยครับเพราะว่ามาในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกโอ้โหแล้วเคาะมาจังหวะนี้อ้อมหลังเล็กน้อยแล้วสวนกลับที่ KAITO ฝากมาแล้วมาที่โอซิเมนจ่ายบอล พลาดอีกแล้วแล้วตัดมาได้ครับที่ KAITO แทงต่อให้โอซิเมนอ้อมไปจังหวะนี้เข้าด้านในแล้วโอซิเมนเสียบอลอีกแล้วโอ้โหแล้ว KAITO รอช่องนี้ KAITO ดึงออกไปฝั่งนู้นแล้วสวยๆหลุดมาเปิดเข้ามาด้านในแล้วหลุดมาที่ KAITO ขวาก็ยิงแล้วก็เรียบร้อยเลยโอ้โห อูคิโยชิ KAITO ครับลูกนี้ถือว่ายิงขวาได้เด็ดขาดมากครับ เป็นการสกัดไม่ขาดของซาลีซูนะครับ บล็อกได้แต่ว่าบอลมันยังเข้ามือของกองซาเวสครับ แล้วก็ KAITO ครับทุกคน แหมมีโอกาสอยู่ตรงนั้นแล้วก็เรียบร้อยครับเปลี่ยนอีกแล้วครับเบนชิเวลโดนถอดครับเป็นแอนดรูโรเบอร์สันก็ลงมาครับ 3-0 แมนยูไนเต็ดโดนยำใหญ่เลยครับ เชลซีกะมาเอาคืนแบบเต็มที่แล้ว <laughs> เพราะว่าเกมแรกครับโหโดนทำไว้แสบมากครับ แล้วเอาหลุดเหมือนกันครับเชลซีแล้วบิลิเตาลูกนี้ตอกส้นกลับมายิงติดอาราโคไหมไม่เข้าเป็นแรดฟอร์ดครับยิงผ่านไปได้ โอ้ถือว่าเชลซีก็พลาดง่ายเหมือนกันครับโดนแมนยูลงโทษแบบ เร็วจีเลยครับเพราะว่าลูกนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าราโคน่าจะมาบล็อกไว้ทันครับแต่ว่าแรดฟอร์ดเขาหักข้อยิงดีมาก ก็เลยผ่านเข้าไปแบบง่ายๆเลย มาที่เคซิเย่โอ้โหเปิดบอลเสียเคซิเย่กับโอซิเมนเนี่ยวันนี้เสียบอลบ่อยมากครับทุกคน เสียบอลบ่อยแล้วโรดิโก้เดปองขึ้นมาสวยครับเดปองสับขาหลอกอ้อมมาตรงนี้เควินแทบบังแล้วแรดฟอร์ดโอ้โหเชลซี อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเชลซีครับเนี่ยเริ่มต้นจากฟองเคซิเย่เสียบอลอีกแล้วเลยครับ โอ้เป็นกองกลางอีกหนึ่งคนที่ผมเริ่มไม่ค่อยปลื้มแล้วนะ เป็นกองกลางที่เสียบอลง่ายมากครับฟองเคซิเย่เจมเจอสไลด์ไปแล้วเอาได้อยู่ที่โอซิเมนโอซิเมนฝากมาที่ไคโตะเข้าซ้ายไคโตะปั่นจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยเลยโอ้โห ไม่ต้องใช้โอกาสให้มันเปลืองๆครับไคโตะ โอ้ยิงอย่างนี้แมนยูสนใจซื้อตัวไหม <laughs> เอามาแทนแอนโทนีหน่อยไหม ผมว่าไคโตะลงตัวเลยนะ แหมใจเรามันได้อยู่แล้วแต่ว่า อูลูกนี้ถือว่ายิงแบบดีจัดๆครับทุกคนโอ้โหจับบอลแบบก้มหน้าแล้วก็ซัดเลยอ่ะ ริเจมส์ครับ ฟองเคซิเย่แล้วเปิดไม่ดีเคซิเย่เสียบอลอีกแล้วครับโบจะถึงประตูหรือเปล่าแล้วคาเซมิโร่เปิดมาแล้วยิงที่โอ้โหกอซาเลส โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอขึ้นมา3นาทีครบแล้วด้วยครับทุกคนแล้วก็เรียบร้อยครับโอแทฟฟอร์ดครับ จบลงเรียบร้อยครับคู่นี้4-2ครับเชลซีครับก็สามารถชนะได้ครับแล้ววันนี้เนี่ยไคโตะ on fire จัดๆครับทุกคน ลูกยิงไกลสุดสวยเลยครับ ก็ถือว่าเจ็บนัดแมนยูแล้วก็ comeback มายิงในนัดแมนยูได้ครับถือว่า กลับมาได้สวยหรูครับแต่ผมเริ่มรู้สึกชอบ ถุงเท้าแบบนี้ของไคโตะนะทรงมันเท่ดีทุกคน1 assist กับ2ประตูครับเรตติ้งที่ 9.2 ครับ โอ้ถือว่าก็ใช้ได้ครับผลงานวันนี้ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าแลมพาร์ดในฐานะการคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ผมว่า เขาโอเคนะแต่พอไปยุโรปทีไรเนี่ยเชลซีมันจะแปลกๆมันจะเล่นแปลกๆตลอดนะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าจริงๆแล้วนะครับผมใน นักเตะกองกลางของเราเนี่ยบาเลล่าเล่นดีมากนะครับแต่ว่าส่วนทางกับฟองเคซิเย่ที่แบบ ยังจ่ายบอลผิดพลาดไม่รู้จบทุกคนจริงๆมันน่าจะมีแบบการแบบเรียกคุยกับบอสได้แล้วแบบบอกว่าเฮ้ย บอสผมคิดว่าตัวนี้มันควรจะต้องโดน drop นะหรือว่าเราออกความคิดเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งแหมมันน่าจะมี option เสริมขึ้นมาของฟีฟ่านะมันน่าจะมันขึ้นนะทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้เคซิเย่เป็นกองกลางตัวเดียวคู่กับบาเดร่าครับและเอาไปเล่นไปในเกมที่แล้วเนี่ยเวลาติลงไปเล่นในส่วนของ CB ตัวขวาแม่งเล่นดีเฉยเลยครับแม่งดีกว่า CB ธรรมชาติอย่างเดวินเทอร์อีก <laughs> เกมกับสเปอร์นัด final วันนี้ครับ11ตัวจริงของเชลซีดูจะฟิตมากกว่าครับและก็น่าจะฟิตกันทุกคนครับทุกคนแต่ว่าทางด้านฝั่งของสเปอร์เนี่ยก็ถือว่ามีหลายๆคนที่ดูไม่ค่อยฟิตนะแต่ก็แน่นอนครับวันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศครับนัดเดียวรู้ผลครับทุกคนก็เกิดได้หลายหน้าหลายตามาก และเดี๋ยวเราไปลุยกันครับในศึกชิงชนะเลิศของคาราบาวครับผม let's go ปีนี้เนี่ยเชลซีเนี่ยเสริมมาเยอะนะคาดหวังหลายๆแชมป์ทุกคนแต่ว่านี่จะเป็นการประเดิมแชมป์แรกหรือเปล่าต้องลุ้นกันครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะถ้าได้แชมป์นี้ก็ถือว่าเปิดล่องได้ดีครับสำหรับเชลซีเพราะว่าเสริมมาโอ้โหผมว่าเกิน300ล้านแน่ๆปีนี้ แค่ไคโตก็เกือบ150ล้านและที่เหลือนี่ก็โอ้โหรวมกันเนี่ยมิลิเตาก็ดี บาเรร่าก็ดีผมว่าน่าจะหนักหน่วงพอสมควรครับดูการนี้ อะไรเกมกำลังจะเริ่มจากสเปอร์และใครปิดไฟครับเนี่ยสนามมืดตื้อเลย <laughs> แข่งกันตอนตี 5หรือเปล่าครับแล้วมาสวยครับไคโตะส่งมาช่องนี้ให้โอซิเพนแล้วกดซ้ายบอลเป็นปินแล้วโอ้โหนี่คือใส่ก่อนเลยครับเชลซี แล้วดูครับโอ้โหมันมืดตึ๊ดตื่นซะเหลือเกินวันนี้ครับ ไคโตะเปิดครอสเข้ามาตรงกลางแล้วมงได้ที่มิลิเตาแต่ว่าตรงตัวกูลาซิชครับโอ้ยน่าเสียดายมากเก็บได้ครับที่เอาแล้วมาที่ไคโตะไคโตะม้วนมาไคโตะจังหวะนี้จะม้วนเข้าไปแล้วโดนเสียบจากเบนทานคูแล้วอูเบนทานคูลูกนี้ เอาไคโตะไม่อยู่กับความคล่องตัวครับแล้วก็ต้องเสียบทิ้งไปเลย และคิโยชิไคโตะจะวิ่งเข้ามาซัดแล้วปั่นโค้งจังหวะนี้โอ้โหบอลโค้งดีมาก แต่ว่าไม่ได้เหนือแบบแรงกุลสิทธิ์ครับเพราะมันไกลพอสมควรนะแต่ว่าเข้ากรอบดีจัดๆมาที่ริเจมมาที่ไคโตะครับไคโตะฝากเข้าด้านในครับไคโตะเคาะมาแล้วเติมมาแล้วครับโอซิเมนหมุนมาแล้วช่องนี้ไคโตะอ้อมมาจะวิ่งแซงแล้วโอ้โหเกือบไปโอโรดอนเกือบนะครับหน้าโอ้ความเร็วของไคโตะถือว่าเด็ดมากเมื่อกี้ ไบร่า เปิดมาช่องนี้สวยๆครับแล้วไคโตะไม่ส่งด้านนอกไคโตะจะวนเข้าด้านในตู่แต่ว่าโจโรดอนลูกนี้ถือว่าแม่ไม่หลงนะทุกคน แล้วเก็บได้โอซิเมนมาที่ไคโตะไคโตะบังอยู่ไคโตะบังแล้วดูโดนตามติดครับไคโตะม้วนมาสวยแล้วฝากจังหวะนี้วิ่งต่อไปแล้วบาเรร่าออกมาด้านนอกครับเวลาฝากเข้าด้านในไคโตะไคโตะเข้าขวาไคโตะไม่ได้ยิงครับไคโตะม้วนมาซ้ายแล้วไคโตะจังหวะนี้ปั่นซ้ายแล้วโหแรงไปหน่อยครึ่งหลังจะเริ่มครับเชลซีจะต้องโฟกัสให้ได้ดีกว่านี้ครับ แม่วันนี้เรื่องของนักเตะครับเสียบอลกันง่ายเหลือเกิน และดูครับโอ้โหจ่ายยัดบางยียากครับ เข้ามาที่ดีเจสเปนแล้วทีมมาสวยรีอาร์ตแล้วแฮร์รี่เคนมาอันตรายมากแล้วปั๊มได้สวยครับโอเค รีเจมมาสวยครับด้านหน้าที่ไคโตะและไคโตะติดเครื่องไคโตะไปเองไคโตะเห็นสลับลายกับโอซิเพนแล้วอ้อมมาสวยโอซิเพนแรงไปนิดนึง และจังหวะนี้ครับเบนตันคูปั๊มไม่ได้สวยครับ เก็บได้ครับเบนตันคูเจอหนีจากไคโตะแล้วไคโตะไปได้แล้วไคโตะจังหวะนี้ไปเองแล้วไคโตะปั่นซ้ายแล้วโห What the fuck ลูกนี้คือสุดจัดครับ ม้วนตั้งแต่กลางสนามแล้วหาช่องยิงด้วยตัวเองครับโอ้โหสุดเกินและยิงดีมากครับโอ้โหนี่คือผลของ long shot taker ที่อัพมาอย่างเยอะทุกคนเอาจริงๆลูกนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยนะไคโตะไม่ได้ยิงดีมากครับทุกคนแต่ว่า ผู้รักษาประตูน่าจะโดนบังครับทุกคนแล้วก็เข้าไปแบบ เข้าไปเลยครับทุกคนโอ้โหพุ่งไม่ทันเฉยเลยครับ แล้วขอบอลตรงกลางครับไคโตะโอ้โหครึ่งหลังเริ่มมี impact กับเกมสูงมากแล้วไคโตะเลือกช่องไหนให้โอซิเพนแล้วไปแล้วโอซิเพนหลุดไปแล้วโอซิเพนกดได้หรือเปล่าแล้วเรียบร้อย 2-0 โอ้โหเอาเลยครับผม คู่ดูโอคู่นี้ comeback กลับมาแล้วครับโดยการส่งมาเฉียบๆแล้วยิงแบบคมๆแต่ว่าลูกนี้โอซิเพนถือว่ามันรอจังหวะจบได้ดีมากนะถ้าเป็นกองหน้าบางคนก็ยิงไปแล้วแต่ว่าเนี่ยมันเอาชัวร์จัดๆครับ 2-0 ครับโอ้อุ่นใจได้ค่อนข้างเยอะครับวันนี้สเปอร์มาเพื่อตั้งรับจริงๆนะ และก็หลังจากที่โดนก็ยังคงตั้งรับเหมือนเดิมครับทุกคนรับต่ำมากครับตอนนี้ก็เริ่มเหมือนจะดันขึ้นมาแล้ว แต่ยิ่งดันก็ยิ่งหลังเปิดครับโอ้เชลซีน่าจะชอบแหละครับแบบนี้ ผู้ตัดสินให้เล่นอีกนิดนึงครับราฟาเมียเข้ามาที่บรังโก้บรังโก้เจอแย่งแล้วไปที่ไคโตเปิดขึ้นมาก็จบเรียบร้อย แชมป์แรกของฤดูกาลนี้ของเชลซีครับคือการปิดแชมป์คาราบาวครับโดยการชนะเหนือสเปอร์ได้ 2-0 เอาเรื่องครับวันนี้ถึงแม้สนามจะไม่เปิดไฟให้เรานะน่าจะไฟดับ โอ้เพราะว่ามันมืดเหลือเกินเราก็ยังได้แชมป์มาครองครับทุกคนในวันนี้ ครึ่งแรกตึงๆครับแต่ครึ่งหลังก็ถือว่าเจาะกันได้ดีมากๆครับ เชลซีเริ่มที่จะหาจังหวะเจาะได้แล้วก็ นี่ครับเป็นถ้วย เล็กถ้วยแรกครับของเชลซีในฤดูกาลนี้ แล้วก็เป็นแชมป์แรกของไคโตะด้วยนะในฐานะ นักเตะที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ และก็เรียบร้อยครับคิวชิไคโตะครับชูถ้วยแชมป์ คาราบาวครับกับเพื่อนพ้องครับเชลซีครับ วันนี้ถือว่าเล่นได้โดดเด่นมากนะไคโตะคือแบบสุดจริงอะในครึ่งหลังครับและก็เกมรับเชลซีถือว่าใช้ได้ครับถ้วยใบแรกไปแล้วเดี๋ยวทีนี้เนี่ยยังต้องลุ้นกันต่อครับระหว่างฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมที่ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่กำลังตึงๆกับเอซีมิลานอยู่เลยฮะและแน่นอนครับ part นี้ยังไม่จบครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตัดสินเลยแล้วกันนะครับว่านัดที่2ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะจบลงตรงที่เราเข้ารอบต่อไปหรือว่าจะได้จบเพียงรอบนี้ทุกคนต้องไปลุ้นกันต่อครับในเกมต่อไปเลยครับแต่ก่อนหน้านี้ขอลุยกับ นิวคาสเซิลและก็ลีดยูไนเต็ดกันก่อนครับด้วยการซิมแมตช์นะเกมกับนิวคาสเซิลครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นปกตินะใน FA ครับเนี่ยเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยผมจะทำการลงไปเล่นเองเพราะว่ารู้สึกว่าการเจอนิวคาสเซิลเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะครับผมแต่ว่านิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ฟอร์มเขาร่อแร่เหมือนกันนะกับการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้อยู่อันดับที่14ของตารางก็คือก็ยังไม่ได้ถือว่าดีนะครับจากอันดับ20ขึ้นมาก็ถือว่ากระเตื้องนิดนึงแต่ก็ยังไม่ได้ดีถ้าเทียบกับทีมระดับ top ๆนะ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้เราน่าจะผ่านไปได้ด้วยขุมกำลังที่สุดยอดของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นครับทุกคนเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าทุกคน let's go และก็เรียบร้อยครับ 3-0 พูนสวัสดิ์ครับนิวคาสเซิลก็สุดจะต้านทานทีมเราครับ แล้วเราก็ผ่านเข้ารอบ FA ครับต่อไปแบบชิวๆ เกมนี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นการไปเยือนครับและเราก็ถล่มมา 3-1 เช่นเดิมครับโดยเปิดหัวที่ KAITO อีกแล้วเฮ้ย KAITO เป็นนักเตะที่ยิงเริ่มต้นให้กับทีมได้บ่อยนะแต่สุดท้ายทีมจะชนะจะแพ้ไม่รู้แหละแต่ว่าเริ่มต้นที่ KAITO บ่อยครั้งมากๆทุกคนแล้วก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ KAITO เริ่มให้เงี้ยและก็แน่นอนครับเราก็ฟอร์มค่อนข้างดีนะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ FA ครับชนะมาได้ครับที่ผ่านมาและตอนนี้มาถึงนัดที่สำคัญจัดๆอีกหนึ่งเกมครับก็คือการเจอกับวันนี้ที่ซานซิโร่เนี่ยบอกได้เลยว่าตึงๆแน่นอนเพราะว่าเกมแรกกับเชลซีเล่นดีกันคนละครึ่งนะครึ่งแรกเชลซีเล่นดีกว่าและครึ่งหลังมิลานก็เล่นดีกว่าครับแต่วันนี้เนี่ยแฟรงค์แลมพาร์ดน่าจะได้เห็นแล้วว่าในเกมแรกเราทำอะไรได้บ้างเราทำอะไรไม่ได้บ้างครับต้องปรับเปลี่ยนโดยด่วนครับอะไรครับผมเกมนี้สำคัญจัดครับเราเปิดต้นด้วยการเจอกับเอซีมิลาน และเรามาปิดคลิปด้วยการชนะเอซีมิลานแล้วก็เข้ารอบให้ได้ทุกคน แต่ว่าแฟนๆก็ตามมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูทำเป็นเล่นไปครับ แล้วเกมจะเริ่มจากฝั่งของเอซีมิลานเลยครับวันนี้จะ สามารถผ่านเข้ารอบได้หรือเปล่าครับเชลซีเสริมตัวเยอะครับแต่ว่าถ้าเกิดในบอลยุโรปทรงไม่ดีแลมพาร์ดผมว่ามีสิทธิ์ปิวได้เหมือนกันนะถึงแม้จะได้คาราบาวคัพมาแล้วแต่ว่ามันไม่สาระเท่าไหร่คาราบาวคัพอ่ะแล้วเปิดครอสเข้ามาตรงกลางแล้วมงได้ที่เลยเอาโอ้โหตัวจี๊ดเลยแล้วปั๊มออกมาแล้วเขาบีบสวยๆแล้วต่อบอลดียูเรียนอวาเรสปั่นแล้วเกือบไปอีกแล้ว2ครั้งในเวลาไม่กี่นาทีเปิดครอสเข้าไปเป้ามันมีอยู่แล้วมงโอเซฟ โอ้เชลซีคือขึ้นไม่เจอบอลกันเลยเหรอวะเพื่อนแต่ละคนครับน่ะ ยูเรียนอาวาเรสปั่นซ้ายแล้วเควินแชบรับสบายครับ แล้วดูครับแล้วบีบเร็วด้วยครับเดวินเชอร์และอาราโคต้องหยอดขึ้นมาด้านหน้าถึง KAITO มงได้สวยและพักมาที่กองซาเวสโอซิเมนฝากมาแล้วกองซาเวสช่องนี้อ้อมหลังมาสวยๆกองซาเวสขอสักทีจบแบบเฉียบๆกองช้ามากๆแล้วมาที่ KAITO เฉยเลยครับแล้ว KAITO ม้วนมาได้ KAITO หยอดเข้ามาตรงนี้แล้วมงไม่ถึงอีโอติดโทดิโบ 1-1 เอาอยู่ครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้เลยเอามงแล้วก็ได้อยู่ที่เควินแชปออกเร็วมาที่ KAITO ครับ แล้วขอบอลมาจังหวะนี้แล้วอ้อมมาสวยๆอู้ KAITO หลุดมาดูมากแล้ว KAITO ช่องนี้ส่งให้โอซิเมนโอซิเมนติดเครื่องไปแล้วโอซิเมนกดขวาแล้วเรียบร้อยโอ้โห นี่ครับโอ้โหต้องชมการจ่ายของเดวินเทอร์ลูกนี้คือแบบ แทงมาแบบเฉียบจัด ยาวมาถึง KAITO จังหวะนี้แล้ว KAITO เนี่ยแตะหนึ่งทีตัดเข้าในตามตูดครับและส่งหักข้อให้โอซิเมนแตะ first touch ดีมากแล้วกดแบบ เต็มข้อเลยขึ้นนำเลยครับทางด้านของเชลซีโอ้โหถือว่าเป็นลูกที่กว่าจะได้เนี่ยยากมากครับ แล้วขึ้นมาครับลาเฟลเรอัลช่องนี้หักข้อมาสวยๆแล้วตอกส้นมาเลยเอายิงโอ้โห เซฟดุดันมากเควินแทรปแล้วเอซีมิลานขึ้นมาอีกแล้วหลุดมาจังหวะนี้แล้วลาฟาเอลเรอัล เชลซี บทจะเสียก็เสียง่ายให้เลอาอีกแล้วครับ ผมว่าเชลซีอ่ะจริงๆแล้วไม่ควรไปเซ็นลาวตาโร่มาหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ลงเลยอ่ะควรไปเซ็นเลอามาตำแหน่งปีกหน้าปีกซ้ายพอดีทุกคนโอ้แล้วลูกนี้ก็ผิดพลาดอีกแล้วครับ แล้วฝากมาที่เลอาเข้าตรงกลางมาเคาะกับเลอาแล้วเลอากดซ้ายเฮ้ยโอเชลซี ตกรอบเธออย่างเงี้ยโอ้โหเล่นแบบทุเรศมากเกมรับนี่คือแบบ ก็อย่างที่บอกนะ คือเชลซีอ่ะพอแก้ปัญหาเอ็มพาดูได้แล้วเว้ยมันก็ยังจะต้องมาเจอกับเดวินเทอร์อีกหนึ่งรายในตำแหน่ง CB ขวาทุกคนซึ่งผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเชลซีจะต้องมาทนใช้กับแบบไม่ค่อยเก่งแบบนี้ทุกคนนะ แล้วตัดได้กวางสเวตโอซิเพนมาโอซิเพนคืนมาจังหวะที่ซ้ายแล้วยิงย้อยๆเอาเรียบร้อยไปเลยโอ้โหนี่คือแบบต้องชม คือทุกคนในทีมต้องกราบ KAITO แล้วแหละว่าจังหวะเนี่ยคือแก้ช็อตดีมากครับคือโอซิเพนน่ะไม่ส่งจังหวะแรกคือโอ้โหดูครับ ไม่ส่งจังหวะนี้คือทำเสียจังหวะไปหมดแต่ว่าด้วย KAITO เนี่ยเห็นเหลือบหางตาว่าไม้แมยองมันออกมาไกลแล้วก็ใช้จังหวะนี้ยิงปั่นข้ามไปเลยครับโอ้โหถือว่าน้ำหนักและทิศทางดีจัดๆยกไปบาร่ามงสวยแล้วมาที่เจมขอบอลแล้วโอ้โหดูวิ่งเร็วมากเอรองเดสแต่เอรองเดสเจอ มันเร็วครับเอรองเดสเนี่ย ดูครับเอซีมิลานเขามาเป็นชุดอีกแล้วยูเดนอวาเรสยิงเฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย เชลซี โอ้ยคือแบบผมงงมากๆคือแบบบทจะเสียมันเสียง่ายมากๆครับทุกคน มันแปลกๆเว้ยเฮ้ยพอยิงได้ปุ๊บเสียอีกแล้วครับคนยิงท้อนะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วลูกที่โดนยิงมันไม่ใช่ลูกที่แบบ ควรจะโดนน่ะหน้ากรอบเขตโทษมึงโล่งเป็นทุ่งข้าวสาลีเลย เซเลเมเกอร์เลี้ยงเข้าด้านในตัดมาแล้วช่องนี้ส่งต่อฟองเกซิเย่ปั๊มสู้ไม่ได้แล้วตกรอบไปเลยผมหมั่นไส้แล้ว <laughs> คือถ้าเล่นได้แค่นี้ผมว่าอย่าเข้ารอบดีกว่าเชลซีผมว่าแม่ง คือถ้ากองหลังห่วยแตกงี้แล้วเข้ารอบต่อไปผมว่าก็ ต้องไปตกรอบต่อไปอยู่ดีครับ ผมบอกเลยเราไม่จำเป็นต้องเล่นหลัง3ก็ได้ครับแล้วดูครับนักเตะดีๆเราเยอะไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่เปลี่ยนลงมาคือพูลิสิตอย่างเงี้ย โรเบิร์ตสันอย่างเงี้ยคือมานั่งตูดด้านกันหมดแล้วครับผมงงมากเลยอะ เอาเลยครับผมยังไงก็น่าจะไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผครับเพราะว่าเวลาเหลือน้อยมากๆไบร่าฝากมาที่ KAITO แล้วไปเองก็ไม่ได้แล้วครับหลุดขึ้นมา KAITO รอตรงกลางเป็นบาเลร่ายิงติดบล็อกไม้แม่ยอง โอ้โหแล้วก็จบไปเลย ก็เรียบร้อยเลยครับผมเชลซีครับ บทสรุปเลยครับของการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคือ ยังไม่ถึงนะ พูดตรงๆนะ นักเตะดูดีแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นที่โค้ชหรือว่าเป็นที่นักเตะนะ มันยังดูไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ครับทุกคน ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มและที่เราตุปะตุเป๋มาครับ แล้วก็เข้ามารอบน็อกเอาท์ก็ดูทรงเกมแรกไม่ดี เกมที่ 2 ก็ยังผิดพลาดเหมือนเดิม ก็เรียบร้อยตกรอบไปแบบเฮ้ยหงุดหงิดเหมือนกัน คือทุกคนที่ดูคลิปเนี่ยทุกคนน่าจะหงุดหงิดนะแบบอาจจะคิดในใจว่าเฮ้ยตกรอบอีกแล้วเหรอผมคนเล่นนะผมหงุดหงิดกว่าอีก <laughs> คือแบบผมยิงเท่าไหร่ทีมก็เสียเท่านั้น พยายามสร้างเกมรุกเท่าไหร่ทีมก็เสียบอลเยอะเท่านั้น คือแบบเชลซีในชุดนี้มันก็ อันนี้แหละมันอาจจะเป็น mechanic เกมนะทุกคนเพราะว่า formation เชลซีมันมาหลังสามใช่ไหมแต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ย ถ้าเรามีกองหลังอย่างมิลิเตากับอาราโคเนี่ย เราจำเป็นต้องเล่นหลังสามเพื่อจะยัดไอเดวินเทอร์เข้าไปไหมมันควรจะต้องจบที่มิลิเตากับอาราโคแล้วก็แบ็คขวาเป็นรีซเจมแบ็คซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันไม่ก็ชิเวลใช่ไหมหลัง4ไปแล้วก็4-3-3แล้วก็ว่าไป แต่ว่าไม่ปรับปรุงครับทุกคนแล้วก็พออยู่ในเวทีแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพอมันมีแผลเนี่ยมันมีแผลเยอะใช่ไหมแล้วก็เรียบร้อยตกรอบไป ทีนี้เนี่ยเราก็กลับมาโฟกัสกับ 2 รายการที่เหลือก็คือ FA ครับนัดต่อไปครับทุกคนเราจะเจอกับอาร์เซนอลครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนเราจะ มีเวลานะครับผมที่จะลุ้นแชมป์กันต่อไปครับอีกราวๆ10 นัดที่เหลือนะ ตรงนี้ครับเราห่างกันอันดับที่ 2 8 แต้มถือว่าเยอะมาก แล้วก็แข่งน้อยกว่า 1 นัด นั่นมีโอกาสเราจะห่างเป็น 11 แต้มเลยนะ และก็แน่นอนครับ อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่อง Bigbosswtf ด้วยครับไลฟ์สดก็อย่ามาลืมพูดคุยกันด้วยแล้วกันนะครับผมพูดคุยสนุกสนานไปเล่นเกมชิวๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมฟีฟ่าก็ดีหรือว่าเกมอื่นก็ดีก็สามารถเข้าพูดคุยกันได้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม